ล่าสุดเห็นซื้อรถด้วย
ใช่ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ตัวเอง
อ่า
รถคันนี้ก็ใช้ชื่อว่าน้องแบมบี้เหมือนกันเพื่อจะได้ทะยานไปรับงานรับเงินเข้าใจไหม
แฮปปี อ่า อ่า
วิ่งจุกๆไปเลยเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าอ่ะมันก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่พี่ไม่ได้ซื้อของขวัญชิ้นใหญ่มาหลายปีแล้วประมาณแบบ3
อ่า
ปีอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงเวลาที่จะแบบพอเวลามีรถคันใหม่มันก็จะได้มีแรงบันดาลใจในการทำงานในการหาเงิน
อืม อืม
มันจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่แบบปลอดหนี้ปลอดสินเราก็จะต้องมีอะไรที่จะต้องแบบมีแรงบันดาลใจเพราะปกติเวลาทำงานรู้สึกแบบเหนื่อยพี่ลีโอเราขอทำงานเท่านี้ได้ไหมเราขอรับเท่าที่เราอยากทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าพี่อยู่ที่อเมริกายาวนานมากนะ
จูงใจอ่า
พี่ถามแม่แม่คุยกับแม่ตลอดเกือบทุกวันแม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกใช้ชีวิตพอแม่พูดคำนี้พี่เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาก็หายตังค์ใหม่
อ่า
ก็เลยขอเงินแม่บอกแม่เงินหมดแล้วโอนมาให้หน่อยเขาฝากเงินแม่เอาไว้ไงแม่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาค่อยหาใหม่นะ
อ่า อ่า
ใช้ชีวิตให้เต็มที่เราไปเที่ยว
อ่า
มันเหมือนแบบปลดล็อกพี่เลยคือถ้าเกิดแม่อนุมัติก็คือเราอนุมัติแล้ว
อ่า
คือสิ่งที่สำคัญคือ พระในบ้านอย่างแม่เราไม่เคยปล่อยเขาลำบากเพราะเราก็อย่างที่บอกเราดูแลชีวิตช่วงหนึ่งเราหายไปมันเหมือนไปเติมเต็มในช่วงชีวิตที่หายไปก็เลยใช้ชีวิตเต็มที่
อืมแล้วรถคันนี้นี่คือเราอยากได้หรือว่าแม่อยากได้
เราอยากได้
อ่า
แต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างมันสูงมากเราก็ต้องเก็บเงินมาใช้ระยะเวลาเพราะเอิญรุ่นที่เราซื้อมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดพอดีเพิ่งออกพอดีแล้วสีก็
อ่า อ่า ล่าสุดต้องล่าสุดเลยเหรอ
ใช่ล่าสุดเสร็จแล้วสีที่อยากได้ก็คือมีพอดีคันเดียวพอดีเลย
อ่า
เราก็อะไรที่มันมีคันเดียวที่มันยากๆเราชอบเวลาที่มันท้าทายเหมือนผู้ชายอะไรที่มันยากๆฉันชอบมากพอเสร็จแล้วเราก็ได้ตามแผนที่เราตั้งใจไว้1
อ่าเออ
2 3 4มันก็ happy ก็โอเค
อืม เป็นคันที่เท่าไหร่คะตอนคันนี้
คันที่อร่อยหมายความว่า
คันที่เท่าไหร่ในชีวิตของเราคะซื้อรถ
โหยก็ประมาณคันที่5ที่6นะ
อ่า
ใช่แต่ว่านานๆก็แบบ3 ปีซื้อทีนึง2 ปีซื้อทีนึง
อ่า
รถมันซื้อบ่อยๆไม่ได้รถมันก็ชื่อบอกอยู่แล้วรถมันก็จะลดอัตราลงไปเรื่อยๆมันไม่เหมือนพวกบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าใช้ไม่ได้ซื้อมาจอดเฉยๆเอามาใช้ทำมาหากินวิ่งทะยานรับทรัพย์เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า อ่า อืม อืม
ลูกค้าอีเวนต์นายจ้างคนไหน รายการช่อง9หรือรายการไหนที่ดู
อ่า
จ้างเลยค่ะเบอร์ผู้จัดการร้อนเงินไม่ใช่ฉันนะผู้จัดการ
อ่า ถ้ารีบโทรมีส่วนลดไหมคะ
ถ้ารีบโทรเดี๋ยวแถมลง IG กับ Facebook ให้นะคะเราแถมลงให้เลย
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ